ประเด็นในวันนี้ถือว่าเป็นการเก็บตกเรื่องแผงกลางของแมนยูฟุตบอลข้างถนนจะชวนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากกว่าว่า ระหว่างกองกลางคนเก่าที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มหลุดออกทะเลไปไกลอย่างสกอตแม็คโทมิเน่หรือคาเซเมโร่ ที่ตอนซื้อมาแฟนผีเองก็คงคาดหวังให้มาเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงเพื่อหวังจะให้อุดรอยรั่วนั้น ใครมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง วันนี้ฟุตบอลข้างถนนขอมาสรุปตามเท่าที่เข้าใจแล้วกัน สกอตแม็คโทมิเน่เป็นนักเตะที่ก็ถือว่าอยู่กับทีมมานานเหมือนกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แถมเป็นหนึ่งในลูกหม้อของสโมสร มี ดี เอ็น เอ ของแมนยูอยู่เต็มเปี่ยม โดยฟอร์มการเล่นทั้งในช่วงฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาล หรือในช่วงเริ่มต้นซีซั่นที่เจ้าตัวได้จับคู่ร่วมกับเฟร็ด ต้องบอกว่าเป็นคู่กลางที่ทำเอาแฟนๆกุมขมับกันมานัดต่อนัดแล้วก็ว่าได้ จากฟอร์มการเล่นที่คนหนึ่งก็เสียบอลง่าย อีกคนก็ไปฟาวล์โฉงฉางเสียใบเหลืองแบบไม่น่าเสียอยู่บ่อยครั้ง ในช่วงนัดแรกๆของฤดูกาลเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้ไม่ต่างจากเดิม จนในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายทีมได้ไปคว้าตัวคาเซเมโร่มาด้วยค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว เพื่อหวังที่จะให้มาอุดรอยรั่วตรงนี้ และเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง แต่หลังจากนั้นกลายเป็นว่าฟอร์มการเล่นของแม็คโทมิเน่กลับดีขึ้นอย่างทันตาเห็น โดยที่แฟนๆหลายคนอาจแทบไม่เชื่อสายตาเลยด้วยซ้ำ จ่ายบอลง่ายเกมรับแน่น ช่วยทีมมาแล้วนัดต่อนัด โดยข้อดีของเจ้าตัวเท่าที่ผมสังเกตได้คือ เรื่องของรูปร่างที่สูงใหญ่ มีความขยันบวกกับพลังหนุ่ม การมีอารมณ์ร่วมในแต่ละเกม แต่ข้อเสียก็คือการเข้าปะทะที่โฉงฉาง การฝืนพยายามเลี้ยงบอลเสี่ยงเสี่ยงหลายครั้ง เสียบอลง่าย และจ่ายบอลสั้นได้ไม่ดี แต่ต้องบอกว่าปัญหาเหล่านี้ช่วงหลังๆเริ่มจะหายไปจากเจ้าตัวแล้วนะครับ คาเซเมโร่ อีกหนึ่งความหวังใหม่ที่ย้ายมาด้วยความคาดหวังจากแฟนบอลที่จะได้เห็นเจ้าตัวลงคุมแดนกลาง ให้กับทีมคู่กับอีริกเซนและบรูโน่ ในเรื่องของความสำเร็จและฝีเท้านั้นไม่มีใครที่ตั้งข้อสงสัยอยู่แล้ว จากที่เจ้าตัวได้สร้างชื่อกับเรอัลมาดริด คว้าทุกถ้วยแชมป์ ทุกความสำเร็จมาครองได้อย่างไม่ขาดมือ แต่การย้ายมาของเขากลับเป็นการไปกระตุ้นอีกคนให้ฟอร์มดีออกมาซะงั้น เลยทำให้เรายังไม่ได้เห็นพี่แกเล่นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ มีได้ลงสนามบ้างในฐานะตัวสำรอง นาทีที่ หกสิบ บ้าง เจ็ดสิบ บ้าง เลยทำให้ยังดูถึงฟอร์มการเล่นกับทีมใหม่ไม่ได้เท่าไหร่นักว่าปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ผมจะรู้สึกได้ในตัวของคาเซเมโร่นั้น ผมมองว่าในเรื่องของข้อดี ถือเป็นนักเตะประสบการณ์สูง มีความนิ่ง ลูกเก่าลูกประสบการณ์นี่ถือว่าเก็บกินได้สบายๆรู้ว่าจังหวะไหนควรที่จะเล่นแบบไหน ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญที่กองกลางตัวคุมเกมที่ทุกทีมต้องมี ส่วนในเรื่องของข้อเสียนั้น ผมก็ยังไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มที่ว่าคืออะไร แต่เท่าที่รู้สึกเลยคือ กูเรื่องของสภาพความฟิต ด้วยอายุที่เข้าเลขสามไปแล้ว จังหวะบอลความเร็ว และความหนักหน่วงของบอลอังกฤษ กูในเรื่องของอาการบาดเจ็บซะมากกว่า ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่เคยได้ลงเต็มเกม เก้าสิบ นาที เลยค่อนข้างที่จะสรุปยากเหมือนกัน แล้วคุณมองเรื่องนี้อย่างไร ตัวจริงในตอนนี้ควรเป็นของใคร และใครที่น่าจะมีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับทีมเหมาะกับแผนการเล่นของเทนฮากมากที่สุด คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือแฟนพีเองมองยังไงกับนักเตะสองคนนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ฟุตบอลข้างถนนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ